สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์และก็เพื่อนๆทุกคนที่นั่งดูเราอยู่ในห้องเรียน วิชากฎหมาย วันนี้เห็นวิวสวยๆอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตก น้ำตกที่นี่ก็คือน้ำตกวังตะไคร้เป็นอุทยานแห่งชาติ ของเราได้เรื่องสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยกันค่ะ ข้อกำหนดของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อันดับแรกคุณต้องมีใจรักในสิ่งแวดล้อม อันดับที่สองเวลาคุณไปไหนคุณอย่าทำลายนะคะก้อนหินอย่างเงี้ยอย่าไปขูดอย่าไปขีดมัน ไม่ต้องจารึกเป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลังไว้ดูนะ แล้วเราอ่ะอยากจะรู้ไหมคะว่าเพื่อนๆอ่ะเขาเตรียมตัวยังไงในการมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อน เพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อโอ๊ตครับ
ขอถามโอ๊ตหน่อยว่าโอ๊ตอ่ะมีการเตรียมตัวมาเที่ยวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยยังไง
ก็การเตรียมตัวของผมนะครับคือการ พกบีบีกันมาเพื่อยิงเก้งกวาง เสือกระรอกกระต่าย
ทำน้ำตกใช่ปะถึงไม่ได้
ก็เท่านั้นนะครับ
ขอสามคำกับน้ำตกแห่งนี้
กูยิงเก้ง
ค่ะก็จะถามว่า <laughs> คุณเตรียมตัวยังไงในการมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้คะ
อ๋อคือว่าผมเตรียมพิซซ่ามาครับผมว่าจะมากินกลางลำธารที่สวยๆแบบนี้ผมว่ามันได้ feeling ดีอะครับผม
ขอกินด้วยขอได้ปะ
ได้เลยครับผม
ขอสามคำกับน้ำตกแห่งนี้
แดกพิซซ่า
แล้วมาถึงคนที่สามนะที่เป็นผู้หญิง คุณเตรียมตัวมาน้ำตกแห่งนี้ยังไงอะ
ก็เตรียมเยอะอยู่นะคะ คือไม่ได้เตรียมให้ตัวเองนะคะ คือว่าเตรียมของให้น้องหมาค่ะ เพราะว่าเราแอบเอาหมาเข้ามา เจ้าหน้าที่ไม่เห็นนะคะ แอบเอาใส่กล่องมา เอามาทั้งสองตัวเลยนะคะ มาเป็นคู่กันจะได้มีเพื่อนเล่น เพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขามาเนี่ยนะคะ เขาก็จะน้อยใจค่ะ เดี๋ยวว่าจะเอามาอาบน้ำนะคะ เตรียมแชมพูมาด้วยค่ะ
ขอสามคำกับน้ำตกแห่งนี้
รักหมามาก
และสุดท้ายนะคะเราก็มาถึงคนหน้าตาดี
หนึ่งสอง
คนไม่ดีเราไม่ถาม
สาม
โอ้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 สวัสดีค่ะ
อันนึงนึงเอาไกลๆกูต้องไกลกว่านี้หน่อย
มึงต้องดูด้วยสิว่ามันสวยไม่สวยหล่อไม่หล่ออะ
โอ้คุณเตรียมตัวอะไรกันมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้
ฮะ มึงจะเน้นไม่ให้เห็นหน้ามึงด้วยเหรอ
ฉันจะเอาสุรามากินนะคะ อยากกินเบียร์ช้างมากเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
เมามากเลย
ขอสามคำกับน้ำตกแห่งนี้
ถ่ายหลายๆช็อต
เมาเมา
สามคำ
เมาเมาเมา
โอเคหนึ่ง ถ้าอย่างที่เราสอบถามเพื่อนมาแล้ว บางคนก็ให้คำตอบกับเราที่ถูกต้อง คนก็ให้คำตอบกับเราที่ผิดวันนี้เราจะมาดูกันว่าคำตอบที่ถูกต้องที่แท้จริงแล้ว มันคืออะไร จากที่น้องไม่ไม่ฟังมาทั้งหมดนะคะ ก็จะได้ว่าคนแรกที่เขาบอกจะมียิงเก้งยิงกวางกันที่นี่ ไม่ทราบว่ามันผิดกฎหมายด้วยนะคะไปยิงกันที่อื่นดีกว่า เก้งยิงกวาง <laughs> ต่อไป คนที่สองฉันบอกว่าอะไรนะ อยากจะกิน อยากจะกิน อยากจะเอาอะไรมากิน โอ้ยร้านค้าเยอะแยะค่ะ คุณกรุณาเดินขึ้นไปตรงซุ้มอาหารของเขาและไปซื้อนะคะ ถ้าคุณเอามานั่งกินแล้วมาทิ้งอาหารเกิดกาด <laughs> สงสัยคงโดนเจ้าหน้าที่ ต่อไปคนที่สาม อยากเอาหมามาเล่นน้ำ ไม่เข้าใจว่าใช้สมองส่วน ไหนคิดอะ เอาหมามาเล่นน้ำน้ำตกเนี่ยนะถ้ามันไปไล่กัดชาวบ้านเขาอะคุณรับผิดชอบไหวไหม คนที่สี่ <laughs> ยิ่งแล้วจะบอกว่าการที่มารับประทานเหล้าในนี้นะคะ มันผิดอย่างร้ายแรง เพราะว่า ฝ่าฝืนกฎของเขาที่เขามีการตั้งระเบียบไว้ อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทได้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่าก่อนที่เราจะมาเราควรจะมาทำอะไรกันบ้าง อันดับแรก เรานะคะต้องศึกษาแผนที่ก่อนที่จะเตรียมตัวมาที่นี่ สิ่งอนาจารยั่วยุต่างๆ ไม่ควรนำเข้ามา เราควรเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของเขาด้วย อย่างเช่น ที่นี่บอกว่าเราห้ามอันนู้นห้ามอันนี้เราควรเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างได้ ประกาศขณะนี้ได้เกิดการสูญหายของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ขอให้นักท่องเที่ยวทุกคนดูแลบุตรหลานของท่าน
เออไม่หนุกอ่ะ
ห้ามขึ้นไปปีนป่ายบนโขดหิน
ทำอะไรดีอ่ะดาว
และขึ้นไปด้านบนของอุทยานขอบคุณค่ะ
ปีนกันไหมปีนกันไหม เอาดิเอาดิบนแม่งสวยนะเว้ย
อุ้ย อุ้ยไปปีนเลยกันดีกว่า
มาเลยป่ะ โอ้ยดาวเหยียบตีนอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆดิเร็วๆขึ้นไปเร็วๆ
อย่าผลักดิ มันตามกูทันมะเนี่ย
ขึ้นไป ขึ้นไป
เฮ้ย
ไอ้ไม้ดาวมันหายไปไหนกันวะ
เออ มันหายไปไหนกันวะแก แกหามันดี เฮ้ยไอ้ไม้ดาว
เฮ้ย นักท่องเที่ยวไม่เชื่อฟังคำเตือนของเจ้าหน้าที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุ
เป็นป้ายประกาศเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นให้รีบขึ้นจากลำธารโดยเร็ว และฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ด้วยความปรารถนาดีจากอุทยานวังตะไคร้ ทุกคนอาจจะเห็นข้อความนี้อาจจะไม่เชื่อนะคะ แล้วมันก็ได้เกิด เหตุหลาย ๆ ครั้ง เพราะความไม่เชื่อของพวกเราค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ การที่เราจะมาเที่ยวที่ไหนแล้วก็ควรเชื่อฟังเจ้าหน้าที่และคำเตือนของเขา จะได้ปลอดภัยแก่ตัวเราและคนอื่น ขอบคุณค่ะ